ด่วนเปิดสำรองที่นั่งแล้ววันนี้กับ 2 หลักสูตรใหม่จากสถาบัน KASME 26 ตุลาคมพบกับหลักสูตร เคล็ดไม่ลับ รวมเทคนิคแก้ปัญหาภาษีเพิ่มรายได้ให้กิจการ วิทยากรอาจารย์อดิศักดิ์ สืบประดิษฐ์ รหัสหลักสูตร 661006153000301 อนุมัติโดยสภาวิชาชีพบัญชี CPA CPD นับชั่วโมงอื่นได้ 6 ชั่วโมง 27 ตุลาคม พบกับหลักสูตรการจัดการงานบัญชีด้านสินทรัพย์ วิทยากร ดร.สินชัย อรุณวุฒิพงศ์ รหัสหลักสูตร 661006153000401 อนุมัติโดยสภาวิชาชีพบัญชี CPA CPD นับชั่วโมงบัญชีได้ 6 ชั่วโมงครึ่ง และพบกันได้ในวันที่ 26 ถึง 27 ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ โรงแรมสตาร์ จังหวัดระยอง จองที่นั่งด่วนมีจำนวนจำกัด พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษทันที สำรองที่นั่งได้ที่เบอร์โทร 033650892 หรือ www.kasmethai.com
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่ podcast จากสถาบัน KASME ประจำวันพุธที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ วันนี้พบกันอีกครั้งกับดิฉันรพิดาจากสถาบัน KASME นะคะ กับเนื้อหาการอ่านหัวข้อสั้นในวันนี้จากอาจารย์ดำริดวงนภาในเรื่อง 9 สิทธิของผู้เสียภาษี รู้เท่าทันสรรพากรในสิ่งที่สรรพากรรู้ค่ะ โดยในเช้าวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันกับ 9 สิทธิของผู้เสียภาษี รู้เท่าทันสรรพากรในสิ่งที่สรรพากรรู้ ว่าจะมีสิทธิอะไรบ้างที่พวกเราควรทราบ มาติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยนะคะ 9 สิทธิของผู้เสียภาษี รู้เท่าทันสรรพากรในสิ่งที่สรรพากรรู้ 1. สิทธิในการใช้ประโยชน์ทางด้านภาษีในกรณีต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อการประหยัดภาษี 2. สิทธิที่จะได้รับการบริการที่ดีจากสรรพากร แต่ในทางปฏิบัติมักจะเกิดปัญหา เพราะมุมมองในข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายจะแตกต่างกัน ทางออกในเรื่องนี้ควรจะเข้าพบผู้บังคับบัญชาระดับสูงขึ้นไป 3. สิทธิที่จะพาผู้เชี่ยวชาญด้านภาษี เช่น ผู้สอบบัญชี ทนายความ นักบัญชี ไปด้วยทุกขั้นตอนในขณะที่ถูกตรวจสอบภาษี 4. สิทธิในการขอข้อมูลทางภาษีของท่านเอง ที่อยู่ในความครอบครองของสรรพากร ไม่ว่าจะเป็นสำเนาแบบแสดงรายการแบบบันทึกคำให้การในสำนวนการตรวจสอบไต่สวน โดยใช้สิทธินี้ตามมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช 2540 ซึ่งจะทำให้รู้เท่าทันสรรพากรในสิ่งที่สรรพากรรู้นั่นเองค่ะ 5. สิทธิที่จะถามคำถามในระหว่างถูกตรวจสอบ และสิทธิที่จะรู้ทำไมแบบภาษีของท่านถึงถูกตรวจ ถามประเด็นที่ตรวจ และสิทธิที่จะแสดงความเห็นถ้าไม่เห็นด้วย 6. สิทธิที่จะยื่นแบบแสดงรายการภาษี แม้จะไม่มีเงินจ่ายภาษี หรือจ่ายได้ทั้งหมดของจำนวนภาษีที่ต้องชำระตามแบบแสดงรายการเพื่อสิทธิที่จะไม่ถูกดำเนินคดีอาญา และสิทธิที่จะได้ลดเบี้ยปรับเงินเพิ่ม 7. สิทธิในการยื่นขอผ่อนชำระภาษี และสิทธิที่จะเลือกในการจ่ายภาษีประเภทใดก่อนหลัง ที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เสียภาษีมากที่สุด 8. สิทธิที่จะอุทธรณ์ในกรณีที่ไม่เห็นด้วยกับการถูกประเมินภาษีภายใน 30 วัน นับแต่วันได้รับแจ้งการประเมินต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ตามมาตรา 30 แห่งประมวลรัษฎากร และ 9. สิทธิที่จะฟ้องร้องต่อศาลภายใน 30 วัน นับแต่วันได้รับแจ้งคำวินิจฉัยอุทธรณ์ในกรณีที่ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยอุทธรณ์นั่นเองค่ะ สำหรับในหัวข้อต่อไปนะคะ เราจะมาฟังกันต่อในหัวข้อเรื่องของการวางแผนและบริหาร VAT อย่างรู้ทันทำอย่างไรนะคะ จากหนังสือเล่มนี้นะคะ การวางแผนและบริหาร VAT รู้ซึ้งรู้ทันเพื่อสร้างกำไร เขียนโดยอาจารย์ดำริดวงนภานะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายน เวลา 10 นาฬิกาค่ะ สำหรับวันนี้ podcast จากสถาบัน KASME ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ